พี่น้องพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง นี่นะ พี่น้องเพิ่งจะเห็นนะพี่น้องพริกไทยเด้อพี่น้อง ต้นต้นพริกไทยสด
เออพริกไทยสด
โอ้ข่อยบ่ฮู้ว่าพริกไทยสดได้แต่กี้ข่อยก็ว่าแต่ต้นย่านางนะ นี่เพิ่งเห็นมันออกลูก พี่น้องเบิ่งพริกไทยสดเพิ่งเห็น ถ่ายแต่กี้ก็ว่าแต่ต้นใบย่านางใบย่านางบัดได้แท้มันพริกไทยพี่น้องเอ้ย
ต้นยานางอยู่ทางหน้าบ้าน
โอ้ยคักหลาย ผู้หน้ามันออกลูกแล้วพริกไทยสดนะคะพริกไทยสดในออสเตรเลียพี่น้องคักบอคักบอนี่นะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ ถั่วพลูนะคะ ถั่วพลูพี่น้อง ถั่วพลูนะทุกคน ถั่วพลูเด้อพี่น้องออกลูกหลายอยู่ กำลังกำลังออกลูก อืมเก็บไปแล้วทีนี่ โอ้เก็บไปแล้วนะคะเก็บไปแล้ว เก็บเมื่อเช้าเพิ่นว่าบ้านพี่จอยนะคะเพื่อนๆผักในออสเตรเลียมาพี่น้องงามๆนี่พี่น้อง เพิ่นมีทุกอย่างเลยพี่น้องนี่ นี่นะคะ ผักกาดกวางตุ้งกำลังลงนะพี่น้องกำลังลงนะคะ มันจะเข้าหน้าหนาวแล้วก็ต้องลงผักพวกนี้พี่น้องผักหน้าหนาวได้พี่น้องนี่ อืม autumn แล้วนะคะ ตอนนี้เป็นฤดู autumn แล้วเด้อพี่น้อง ผักพวกนี้ปลูกได้นะคะพูดนะ ขนงคะน้านะคะ พี่น้อง มีทุกอย่างนะคะผักหน้าหนาวเริ่มจะลงแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยทายให้เบิ่งทายให้เบิ่งเบิ่งอันนั้น ต้นผักหอมเพิ่น นี่นะคะ ผักสลัดผักหยังต่างๆพี่น้องพู บ้านพี่จอยนี่ต้องต้องยอมรับเด้อเพิ่นเพิ่นปลูกผักขายเด้อพี่น้อง ผักมันก็จะมีหลากหลายอย่างนี้แหละพี่น้องเนื่องจากเพิ่น ปลูกผักขายนะทุกคนปลูกผักขายเด้อ พี่บักฮุงมึง ใหญ่ยาวนะคะใหญ่ยาวนะคะนี่นะก็เป็นมะละกอสีทองนะคะพี่น้องวาย ใหญ่ยาวบ่เคยกินได้พี่น้อง มันตำสมแซ่บบ่เนยพันนี่นะ มะละกอสีทองข่อยบ่เคยกินนะพี่น้องแต่ว่าเห็นมานานแล้ว แต่บ่เคยกินนะ ไม่เคยกินนะคะทุกคน นี่เว้ยบักฮุงมาหลายแท้บักฮุงแหมบักฮุง ดกทุกต้นนะคะมะละกอดกทุกต้นพี่น้อง ดกทุกต้นเลยบักฮุงเจ้
จ้ะ
คักหลาย
ไปเบิ่งไปถ่ายเบิ่งต้นข้างหลังเบื้องหลังต้นมันงามๆอือ
เออเดี๋ยวข่อยจะไปเบิ่งต้นนั่นน่ะ ดกขนาด เบิ่งบักพริกเบิ่งพี่น้อง
พันธุ์แต่ละพันธุ์บ่คือกัน
พันพันนี่เขาเอิ้นพันอะไรเนี่ย สีทองเนี่ย
เออบักหุ่งอ่าบักหุ่งสีทอง
มันมันแซ่บไหมเนี่ย
ก็ บ่ค่อยแซ่บปานใดแต่ก็จะสิออกคือ
อืม บ่ค่อยแซ่บปานใดเพิ่นว่า
สุกกับหวานอยู่
สุกหวานนะคะสุกหวานนะสู้บักบักฮุ่งเขียวบ่ได้เนาะพี่น้อง
Not popular
เออ
คนบ่ค่อยนิยมปานใด
คนไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่แต่ความสวยงามนะ
อืม
เออ มีไว้ก็ดีนะ
แซ่บแบบตำตำส้มก็แซ่บอยู่กรอบ
เออ สู้สู้อีเขียวเฮาบ่ได้เนาะ
เออ
เขียวเฮาดีกว่า
ทุกอย่าง ทุกอย่างอันธรรมชาติมันแซ่บเบิด
แม่น
ไอ้ที่พวกอันทำที่ว่าเฮ็ดมาใหม่นี่มัน
คักหลายคักหลาย อืม
มันเป็นการ show off ว่าโอ้มันเป็นแปลกตาเฉยๆแต่ว่า
ใช่ไหมอืม
เออ จริงๆแล้วมันกับ
เนี่ย อันนี้เก็บไปขายดินี่
พริกบ่
อืม
อืม
เก็บพริกไปขายนะคะ
พริกอันนี้มาพริกจินดานี่แต่ว่าต้นมันก็เก่าแล้วแหละ
ข่อยมีอยู่แต่ว่าหน่วยมันบ่ใหญ่คือเจ้า
เออ มันมันบ่
มันบ่สมบูรณ์นะ
เออ มันเก่าแล้วนี่มัน
อันนี้ อันนี้เขาเรียกพริกกะเหรี่ยงใช่ไหม
อ๋อกะเลียงพุ่นอยู่อยู่ฟ้าพุ่นไปเบิ่ง
อันนี้เขาเรียกอะไรข่อยข่อยปลูกหลายรอบมันบ่ขึ้นไหม เดี๋ยวข่อยสิเอาไปเพาะอีก
เออ ไปพ่อแม่อันนั้นไปเบิ่งกะเลียงอยู่ฟ้าพุ่นต้นกะเลียง
ค่อย ฟังพุ่นดิ
นั่นนะ
อ๋อ
ย่างไปเบิ่งรถ
อ๋อ นี่พันธุ์นี่ข่อยข่อยข่อยเพาะหลายรอบมันบ่ขึ้น
โอ้ยแซ่บ พันธุ์นี้แซ่บหอม
มันมันมันเผ็ดดีนะ
เออ
มันเผ็ดดีข่อยอันเอาไปเพาะ เอาไปเพาะ เพาะเผื่อมัน
เอารถ พูดไปเบิ่งในกะเลียงอยู่ในในแคมป์ฟ้า
นี่นะพี่น้อง โอ้มาเลาะมาเลาะพี่น้อง โอ้ยพูดหนากะเลียงโอ้ยคักหลายพี่น้องสุดยอดนะฮะ สุดยอดสวนผัก สวนผักออสเตรเลียพี่น้องโอ้ยดกทุกต้น พี่น้องเก็บหวาดบ่หวาดบ่ไหวละรับจ้างเก็บพริกมาจ้านี่นะ นี่กะเลียงเพิ่นว่ากะเลียงโอ้ยกะเลียงคอไร คอสั้นหรือคอยาว <laughs> กะเลียงคอสั้นหรือคอยาวนี่โอ้ยดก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 พี่น้องกะเลียงมันจะเผ็ดใช่ไหมพี่จอย
หอม
หอมเผ็ดนะฮะ นี่นะมันดกโพดพี่น้อง นี่นะคักคักกะเลียงนะคะ นี่คือพริกกะเลียงในออสเตรเลียเด้อพี่น้อง